มาเด้อ ป้าแอ๋มพามาเบิ่งนา เบิ่งบ้านสวนยายสมเปียกเบิด พอเสียงอึ้งอ่างอึ้งอ่างว่าซั่น พุ้นน่ะ ต้นไม้กะพังพี่น้องเอ้ย หักล้มเบิด อึ้งอ่างว่าซั่น เด็กน้อยหมู่นั้นสูเฮ็ดหยัง เว้ย อึ่งมันลี้ฮ้องอยู่เลาะเถียงพุ้น พุ้นน่ะ ต้นไม้หักเบิด น้ำเต็มสระไปเลย พวกเสียงอึ่งฮ้องอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
ต้นผักสะเดาอยู่พุ้นก็ล้มแหม
ไหน
พุ้นน่ะอยู่หลัง
เออ ล้มเบิดว่าติ นี่ปลามันได้อยู่แล้วพุ้นน่ะ ปลาบ่อนหยาบๆ มันมีน้ำฝนให้มันอยู่ พุ้นเด็กน้อยมันลังหยาบๆ นำก้นป้าแอ๋ม หลานสาว มาย่างมาเบิ่ง ป้าพามาเบิ่งน้ำ แม่มึงพุ้นน่ะ ปลาใหญ่มันขึ้นไปพุ้น มันบ่อนมาบาบมาบาบ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ต้นไม้หักเบิด สระป้าแอ๋มก็เต็ม น้ำเต็ม มีแมงบ่ล่ะ ยามมื้อคืนเห็นแมงขึ้น
มีเด้ พุ้นน่ะ ตะวีติดโซลาร์เซลล์ให้มันหรอ
พุ้นน่ะ ติดโซลาร์เซลล์ให้ปลาอย่างดี มีแมงลงหลายบ่
แมงลงว่าหั่น
ยายแอ๋มยกนึกว่ายายแอ๋มน่ะ อันนี้
<laughs> มาเอื้อยแอ๋มหลายเถาะ เออ
คุยโทรศัพท์
บ่คุย เว้าอันนี้ เพิ่นพี่น้อง
ป้าแอ๋มบอกว่าให้เอิ้นยายป้าแอ๋มอีก ซื้อขนมให้ก็เอิ้นยายตัว
เออ ได้ซื้อให้ดอก บ่เอิ้นก็ได้ เบิ่งลูกหลานเด้อ
เอาอันนี้ เอาอันนี้โยนให้ตาเลย
หลานก็ได้ ถ้าเอิ้นเอื้อยแอ๋มสิซื้อขนมให้ว่าซั่น มันพากิน กินบักม่วงเด้อพี่น้อง เอายกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ บักม่วงน้อยแต่สมัยแต่เก่าพี่น้องเก็บกินนำต้น ลูกหลานบ่มีเงินซื้อให้กิน มุ้ย อีนั่นแหม นางนี่แหม มากำคักแท้ หึ เอาข้าวยัดใส่บัดนี้ โยนให้ปลากิน ติดโซลาร์เซลล์ให้ปลากิน มีน้ำเต็มเลยพอ ขึ้นไปฮอดอันนั้นแล้วของตาวิอะ
มันตก
ฮะ
ฝนมันตกมันเลยอันนี้
เบิ่งมันตกอีก มื้ออื่นมันก็เต็มพุ้นแหละ พ่อตาสิไปหว่านข้าวจั่งใดพุ้น มันน้ำเต็มแล้วตอนนี้ อีหยัง ปลาติ เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งแหน่ มันบืนมาได้จั่งใด มันบืนมาจากสาใต้พุ้นตะ มันคือบืนมาออกจากสาได้วะ อย่าเพิ่ง ไปเลาะหาด้วยนี่ นิด เบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝนตกน้ำขึ้นปลากะบืนมา บ่แม่นมันบืนมาขึ้นมา มันสิตายจั่งใด มันขึ้นหัวก็ขึ้นมา เอ้า
มันบ่ตาย มันบ่ตาย
ปลาบืนแล้วพี่น้อง ฝนตก ปลาบืนขึ้นมา
เบิ่งแอม
ฮะ
จักว่ามันสิมีส่ำใดแฮงส่ำใด ผ้านี่ก็ขาด เพราะผ้านี่
ขาด ขาดเบิดติ แต่อยู่เฮือนนึง เอาใส่ เก็บใส่ถังไว้
ว้าย โอ๊ย
บ่แม่นมันออกจากอันนี้บ่
บ่ บ่ได้ปลาเข็ง บ่ได้ปลาเข็ง
เอ้ย พุ่นน่ะ อันนี้สิ เอ้า จับให้มันได้แน่แม่เนาะ เอ้า มันหมุนปลาไปก็ไปนำมันละบัดนี้ เอ้า ลูกหลานเหลนหลอนว่า
กำหัวมันเลย
จับปลาก็บ่ได้กำเลย กำหัวมันน่ะแหม
โอ๊ย
กำทางหัวมัน
ไม่ได้เลย
เอ้า <laughs> เอาถุงกำแม่ เออ กำแน่นๆ นั่น ใส่ไว้ โอ้ เด็กน้อย
อันนั้นไปคุ้ม อยู่กลางป่า ไปคุ้มกำโตมัน
อันใด
ได้
เอ้า สังกะสีข่อยตกไปพุ่นอีกแล้วนะ กองไว้หั่นนะ
พุ่นอยู่ป่ามันเขาพุ่นก็มี
บ่ เถียงนาฮ้างหมดแล้ว จั่งใดสิมีเงินไปซื้อเสามาเฮ็ดวะ
ลงแม่
ไป เฮาย่างไปพี้ มีบ่นิด หามันบืนขึ้นไป ปลา ห้อยปลามันบืนไปพุ่น พุ่น หาปลาบืนพี่น้อง หลานเป็นลงไปหาปลา
แม่อีดาลุกขึ้น
ปลาน้อยกำลังแตกยอดๆ แม่นบ่ มันมีน้ำ มันถืกน้ำฝน
คุบจับโตมันอันนั้น
ตกแฮงเด้มื้อนี้นะ ตก บาด ข่อยว่าบึมๆ มาเสียงบักเห็บโลนปกเปกปกเปกคือใด แม่นบ่ พอดีอีแม่มีหมู่อยู่
ให้
ให้เฮ็ดหยัง ก็อยู่กับข่อยพอดีแล้ว ข่อยมาพอดีเด้ ข่อยออกจากนี่พอดี อีพ่อหัวก็มาเด้
อีบุญนำ
พาอันเพิ่นไปเอาอันแบบอีหยังมาเฮ็ดอันนั้นให้หลวงปู่นะ
ลอยกระทง
ไปหนอง เอาหนองบัวพอ บืดบ่ หาปลาบืนพี่น้องเพิ่น อีนั่นมันย่างหาปลา
ปลาอีนู่นคือลอยกระทง
ปลาบืนขึ้นมาตัวหนึ่ง เพิ่นย่างไปหาอีกเพิ่น
เด้อ ลอยลอยกระทง
มันสิลอยกระทงจั่งใด๋
ยังบ่ฮอดวันลอยกระทง สิวันลอยจั่ง
ตกมาอีกบัดนี้ก็บักหลายแล้วบัด ปู๊น ปลาใหญ่มันไปบ่อน บู๊ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปลาใหญ่มันมีอยู่ บืนขึ้น บ่อนบัวๆ อยู่หลักเสาไฟ เห็นจักโตบ่นิด เอาแม่นหยัง โอ้ คนละว่ามันไห้ ฮะ บ่ เหี้ย ปลาใหญ่มันแล่นนั่นอยู่พี้ ทางอันหลักเสาไฟโซลาร์เซลล์พี้
ยายนวล จะแอม
จ้ะ กิน กิน
มาแม่
ข้างล่างก็เต็ม
มาแม่
อู้ย ต้นไม้ต้นพุ้นกันลง <laughs> นั่งเกียกเอาติ เบิ่งน้ำขึ้นฮอดหม่องพุ้นแล้วเนาะ คราวเดียวตก ทั้งปลาใหญ่มันบ่อนเนี่ย นั่นว่า ว่าย่างไปเบิ่งหั่นน่ะ พวก มันบ่อนไป
แม่ติดตุ่มหูทำไม
บ่อนตัวเนาะ คนหนึ่งติดเบ็ด โอ้ ปลา
แม่
ก็เข้า
บ่
แม่ก็ติดตุ่มหู
มันจะตุ่มหูอยู่ไส
ติดเบ็ดไว้
เอาหว่านห้ำลงแม่นบ่
เบิ่งลูกปลาด้วย
ปาดเบิ่ง
เบิ่งลูกปลา
เบิ่งลูกปลาพี่น้อง ยำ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  มันปลามันเข้าแล้วบ่สิทธิ์มันเนาะ
มันหันมันบ่ขึ้น
ตกแฮงคักพี่น้อง
กำลังไหลออก
ว้ายว้าย
เออ นี่ปลามันอยู่นี่ว่าหันย่อยบัดนี้ เอาน้ำไหลออกท่อแล้ว ไปย่างไปเบิ่งทางพุ้นมันออกไป ปลาน้อยหลายคัก หมื่นขลาดบ่ำเด้อ เอาอันนั้นเนาะ เอาหินคุกมาเทกลางๆ กลางๆ มานี่ เพราะมันบ่ติดตีน ป่ากล้วย
ปีกายนี่ มันออกนี่ตัว
มา
ปลาขาวขึ้น อุ้ย เด็กดิ้น
ไหน อุ้ย นี่เด้ ตัวบักใหญ่ แม่มันขึ้นพี้นิด ปลาขึ้นทางเพี้ยนิด เดี๋ยว
อย่าจับ มันสิปักมือ
เอาหยุดจับทางปากมัน
จับทางใดก็ได้ล่ะ
ปลาบืนไปย่างไปซ่องมันอีกพอ เอายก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  ปลาได้สองตัวแล้วพี่น้อง ปลาบืนขึ้นจากสระ
โอ้ โอ้ ยก ยก อย่าลงไป
อย่าลงไป มันมื่น บ่แม่นมันบืนออกไปหลายแล้วบ่
ยังว่าปลามันบืนก็ยังว่า
บ่เห็นมัน
เฮาบ่เห็นมัน มันใส่สีนั่นนี่น่ะ เนี่ย ปลาขาวนะ ขึ้นมานี่ล่ะ พะยายวิเป่งน้ำนะ โอ้ย เอาหวิงมาสอน เอาบาทเดียวได้เคิ่งหวิงแหม
พูดน่ะ
ตัวเดียวเนอะ
ได้จักเดียว จักมันสิไปฮอดไสแน่
ไปเบิ่งคอกไก่เฮาก่อน มาไปเบิ่งคอกไก่
ไป
มึงไปได้
<laughs> ไปเบิ่งแล้วเดี๋ยว
ขึ้นไปพุ่นดูหั่นน่ะ
ตาแม่ยายสมคือตาดีแท้วะ
ดิ้นเลย มันสิขึ้น
มันสิบืนขึ้นมา ปลาเข็งนี่บืนหนีอีหลีนะ
บืนหนีปลานี่นะ
ก็ย้อนมันบ่ยัง
ปลาเข็งปลาดุก อันอยู่สาใต้
พัวพัวเห็นบ่ มันจอบทับบ่อนขึ้นมาพัว
อยู่สาใต้หั่นกาตายข้างเฮอะอยู่เกาะแหลม
มันไปบ่ได้
ไปบ่ได้
อีหยังก็นี่ พูน
นะ มองกกบักกอกว่ะ
โอ้ย มันสิตก มันอันกาบกล้วยซื่อๆ มันก็สิไปหยอง
ก็บ่เห็นมีแล้ว
เบิ่งแหน่ ถ่ายไว้หญ้าคราวเดียวเกิดละ บ่ได้ซิดก็ได้สองโตเต้ <laughs> ขี้ไก่กือว่าที่ว่าท่วงย่านมันแล่นกุบขี้ไก่กือก็ออกมา นะ
มา มา มา
ไปไป
ไปนู่นไปอยู่น้ำปลานี่ ต้นบักเขียที่ปลูกไป
พ่อตาอั่นซื้อปลากี่เดือดนำผู้ใดบุ แล้วสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม
ปลาหยังก็
ปลากระบี่
ติ อ้าว สิว่าซิดได้ซ้ำนี่นะ สิเลยว่าสิไปต้มส้ม
แซ่บนะ แกงใส่อันนี้ซั่นดอก ดอกแคซั่นดอก แกงส้ม
โอ้ย อุ้ย คันมื่นลงหันกูยันตืมเด้อ
<laughs>
ย่างดีๆ ย่าแม่ ยาพานี่เป็นเอาถิ่มเบิด
เป็นขี้เบิดเด้
บักม่วงต้นใดน่ะ
บักม่วงน้อย
บักม่วงหลังคอกไก่
พาลูกพาหลานหาเก็บปลาพี่น้องเอ้ย ได้สองตัว ได้ปลาสองตัว ตั้งหกคนได้ปลาสองตัวหนึ่ง
มันบ่ขึ้น มันมีแต่ปลาซิวขึ้น ปลาน้อย
ปลาน้อยมันหลาย
แต่ว่าปลาใหญ่มันเริ่มบ่อนอยู่แล้วบ่อนข้างหน้า
นะ มันบ่อนอยู่นะ กับมันบ่อนอยู่ อู้ย เสียงหมาป่านั่นฮ้อง หมาบ้านหลังนั้นฮ้อง มันตกแฮงเติบเนาะ มันจนว่าอันนี้ คือสิมีแฮงตื่มกันเนาะ ป๊าด ตกซุมื้อบ่แฮงเด้อ
ตกมื้อนี้
ตกมื้อนี้แฮงคัก
เอา น้ำมันก็ขุดแล้วจนเต็มฝาย
ระเนียระนาด หม่องใด
ข้างล่างนะหม่อง กลางไปติดกับของพ่อแอนะ
เสียงอึ่งฮ้องอยู่ใดสู อึมอาม อึมอามอยู่ บ่น่ะมันอยู่
บักม่วงนะ
เอ้า
บักม่วงสุกก็มีเด้
เอาไว้นี่ล่ะ
นั่น อึ่งอ่าง อึ่งอ่างอยู่ แค่นี้ก่อนนะคะ ไป